อรุณสวัสดิ์ค่ะ เราเอาปลาเก๋ามาหัดอย่างเงี้ยจะเสียเขาไหม <laughs> เพราะว่าปลาเก๋าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาที่เขาเอาอบ เอาเออเอานึ่งเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ย แต่เราเอาปลามาใส่ค่ะโอ้ยลืมเปิดห้องมัน ปลามาใส่ในแกงส้ม ปลาเก๋าค่ะ เช้าเช้ามาก็แกงส้มเลยค่ะ เราก็ชิมแล้วเมื่อเช้าเนี่ย มันออกรสหวานๆของสับปะรดอะค่ะ นะคะ ตอนแรกว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงบ้าง จะเอาหมดก็จ้านี่นะเนี่ย เออเป็นอย่างนั้นได้เก้าอี้เดี๋ยวนี้เอาไว้เผื่อไว้อันแกงไว้ใส่อันอื่นเนาะ โอ้โหเหมาะขนาดว่าล้นหม้อค่ะ น่าอร่อยไหมคะ แกงส้มปลาเก๋า